คำทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองปี หกหก นี้จะเกิดการต่อสู้หักล้างยังหาความสุขสงบยากมาก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ โหราธิบดีวางฤกษ์ดวงเมืองได้วางฤกษ์ดวงเมืองเอาไว้ให้ดาวพระเคราะห์หลักสองดวงอยู่ในราศีเดียวกับราศีธนูซึ่งเป็นเรือนสุภะของดวงเมืองเรือนสุภะแปลว่าความสุขความสงบของบ้านเมืองดาวสองดวงคือดาวพฤหัสหัวหน้าฝ่ายดาวสุภเคราะห์และดาวเสาร์หัวหน้าดาวฝ่ายบาปเคราะห์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความไม่สามัคคีที่ปรากฏตลอดมาจนเป็นธรรมชาติของดวงเมืองอยู่แล้วว่าประเทศชาติของเราต้องอยู่แบบแต่ความสามัคคีดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องมีสองพวกในหนึ่งพรรคหรือสองพรรคในหนึ่งพวกเสมอและในกลุ่มภายในพรรคจะต้องคอยทำลายล้างกันเองทำให้อยู่ด้วยกันไม่สงบไม่ราบรื่น พาดวงเหตุการณ์บ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมืองอยู่อีกนานถึงสิบเดือนประเทศไทยจะต้องพบกับความยุ่งยากเดือดร้อนเหมือนกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เหตุการณ์ทางการเมืองก็มีแนวโน้มว่าจะต้องต่อสู้หักล้างกันเชือดเฉือนกันแบบไม่มีใครยอมใครสถานการณ์บ้านเมืองจึงสงบสุขร่มเย็นได้ยาก บรรยากาศในทางการเมืองและการเลือกตั้งจะยุ่งยากมากมีแนวโน้มว่าแต่ละพรรคการเมืองจะต้องต่อสู้กันแบบชนิดที่ไม่มีใครยอมใครจะเกิดการแตกแยกหักล้างกันในระหว่างพรรคการต่อต้านรัฐบาลที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเตรียมการป้องกันไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ตามทั้งนี้เพราะพื้นฐานของดวงเมืองเดิมมีพื้นฐานการแตกความสามัคคีอยู่ร่วมกันในเรือนสุภะจึงเป็นสัญลักษณ์ของความไม่สงบสุขในบ้านเมืองจะมีการผูกพยาบาทอาฆาตเกิดขึ้น แนวโน้มมีการลอบทำร้ายศัตรูทางการเมืองเหมือนกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ช่วงสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอังคารเดินหน้าถอยหลังอยู่ในเรือนกระดุมพระเศรษฐกิจคลอนแคลนในขณะที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนวินาศสถานการณ์ดวงเมืองดวงตกมีโอกาสที่บ้านเมืองจะต้องสูญเสียบุคคลสำคัญหรือพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่จะมรณภาพหรือปราชิกเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเกิดความโศกเศร้าเสียใจขึ้นได้ หลังจากวันเกิดดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดวงเมืองจะมีอายุย่าง สองร้อยสี่สิบสอง ปี นับทักษาจรแล้ว มีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจร ขึ้นทับลัคนาอีกดวงหนึ่งด้วย จึงมีแนวโน้มว่าบ้านเมืองจะยุ่งยาก และไม่สงบเพิ่มมากขึ้น ในทุกกระบวนท่าที่รัฐบาลจะแสดงออก จะมีฝ่ายต่อต้านอย่างไม่ลดละ เรียกว่ารัฐบาลตั้งหลักแทบไม่ไหว ระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลาที่ดวงเมืองสะดุด หรือซวดเซลงไปอีก เพราะดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปในเรือนอริ เป็นช่วงเวลาที่พวกที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล จะขับเคี่ยวบีบรัฐบาลอย่างหนัก ประชาชนจะต่อสู้กับฝ่ายปกครองรุนแรงหนักขึ้น อีกช่วงหนึ่งจะเกิดการต่อสู้ทวีความรุนแรงและหนักยิ่งขึ้น เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนมรณะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม หกหก ในช่วงปลายปีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูย้ายออกจากการทับลัคนาดวงเมือง แต่ยังคงทิ้งดาวพฤหัส ซึ่งเป็นกาลกินีจรไว้อีกดวงหนึ่ง มีแนวโน้มว่าคนไทยจะอยู่อย่างไม่มีความสุขนัก รัฐบาลคงต้องอยู่อย่างระวังตัวต่อไปอีก จนกว่าดวงเมืองจะมีอายุย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ปี หรือต้องผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว สรุปว่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาชนจะมีความทุกข์และวุ่นวายมากกว่าความสุข รัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาจะอยู่ได้แบบหืดขึ้นคอ ถูกขัดขวางหรือคัดค้านอำนาจอย่างรุนแรง รัฐบาลจะมีศัตรูมากขึ้น โดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลและอำนาจขั้วเก่า เหตุการณ์ทั่วไปจะวุ่นวาย ไม่แพ้ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กรณีศึกษาสำหรับเหตุการณ์บ้านเมืองช่วงที่ผ่านมาสำหรับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เห็นกันอยู่ก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่จะเป็นใครที่ต้องเกิดมาเป็นคู่ขัดแย้งอย่างชัดเจน ก็ต้องดูกันในปีหน้า ดาวราหูถูกมองจากโหรผู้ให้ฤกษ์ว่าเป็นดาวนักเลง นักการพนันที่มัวเมาลุ่มหลง ยังมีดาวพุธและดาวศุกร์ร่วมอยู่ ส่วนดาวราหูในราศีมีนขณะนั้น ซึ่งเป็นเรือนวินาศของดวงเมือง โดยจะเรียกดาวทั้งสามดวงที่อยู่ในเรือนวินาศของดวงเมืองว่าดาววิบากกรรม ดาวราหูจึงเป็นดาววิบากกรรมดวงสำคัญที่สุด คอยรังแกดวงเมืองตลอดมานั้น หากเราย้อนกลับดูดวงเมืองตั้งแต่ปีพศ สอง พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ดาวราหูโคจรเข้าเรือนกระดุมพระของดวงเมือง มีผลทำให้เศรษฐกิจของบ้านเมืองตกต่ำอย่างรุนแรง และมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เช่น ในหลวงรัชกาลที่แปดสิ้นพระชนม์ ครั้นถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมือง เพียงวันเดียวก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหาร ล้มอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง คณะปฏิวัติมีผู้นำคือพลโทผินชุนหวัน พันเอกกาดกาดสงคราม และจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยหลังจากการปฏิวัติ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นหลายครั้ง หนึ่ง วันที่ หก เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายควงอภัยวงศ์ถูกบังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง สอง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เกิดกบฏเสนาธิการ สาม วันที่ สาม มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เกิดคดีลอบสังหารสี่อดีตรัฐมนตรี ซึ่งพวกของปรีดีพนมยงค์ สี่ เกิดกบฏแบ่งแยกดินแดนในภาคอีสาน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ห้า เกิดกบฏวังหลวง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ข้อสรุปเหตุการณ์บ้านเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ยังคงวุ่นวาย และพร้อมจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น มีโอกาสเกิดการทำลายล้างคู่ต่อสู้ หรืออีกฝั่งฝ่าย โดยใช้กำลังและความรุนแรงเข้าหักชิง เป็นไปได้อย่างมาก ได้แต่หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกปักรักษา ทุกคนจะมีสติปัญญาและเคารพกฎเกณฑ์ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นงานพระสยามเทวาธิราชคงปวดเสียนเวียนเกล้าหน้าดูทีเดียว แต่อย่างไรก็ควรหมั่นไหว้พระทำบุญ หนุนดวงชะตา และเสริมบารมีให้ตนเองไว้เสมอ มีโอกาสก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดที่ท่านอยู่ เพื่อความเป็นสิริมงคล แคล้วคลาดปลอดภัย และเจริญรุ่งเรือง จะดีสำหรับตัวท่านและครอบครัวในภาวะเช่นนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ